สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับจะมาเตือนภัยครับคุณผู้ชมฮะเตือนภัยเรื่องของกล้องแอบถ่ายครับผมโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นสาวๆนะครับ จริงๆไม่จำเป็นสาวๆก็ได้เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็โดนแอบถ่ายเอาได้ง่าย ๆ ครับ และอุปกรณ์ในการแอบถ่ายครั้งนี้ครับต้องบอกว่าเนียนมากๆเลยครับ เรามาดูกันเลยครับว่ามันคืออะไรยังไงมันใช้ยังไงแล้วเราสังเกตยังไงถึงจะค้นหาเจ้ากล้องแอบถ่ายตัวนี้เจอกันครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือขวดใส่สบู่ล้างมือหรือแชมพูที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปในห้องน้ำนั่นแหละครับ แต่หากเราสังเกตดีๆนะครับ เราอาจจะพบเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างที่อยู่ที่ขวดตรงนี้ครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าเห็นสิ่งผิดปกติหรือเปล่าครับ ต้องบอกไปก่อนเลยว่าเจ้าขวดแชมพูตรงนี้ครับผมคือกล้องแอบถ่ายดีๆนี่แหละที่สามารถบันทึกภาพได้ระดับ Full HD เลยนะครับ คมชัดมากๆครับ หากเจอนะฮะหยิบมาสังเกตนะครับ ตรงตัวอักษรมีรูหรือเปล่าครับ หากมีรูนะฮะให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่านี่อาจจะกลายเป็นกล้องแอบถ่ายก็ได้ครับ เวลาเข้าห้องน้ำที่ไหนที่มันไม่ใช่บ้านเรานะครับ หรืออาจจะเป็นในบ้านเราก็ได้ สังเกตไว้สักนิดหนึ่งก็ดีครับผมจะได้ปลอดภัยไม่ต้องเป็นพระเอกนางเอก โดยไม่ได้ตั้งใจกันครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ